ตอนนี้
ตอนนี้
อยู่ครับลูกหาบตีกำลังเตรียมของ เรากำลังจะขึ้นยอดภูสอยดาวกัน อ่า ผู้ร่วมทริปเรา เอ็มพิตาไอตีครับและอีนกครับอีนก ไม่รู้มันจะไหวหรือเปล่า
ไปดอยดอยข้างล่างไปข้างล่าง
ดูดู ดูสภาพตอนนี้นะครับ
เออ
แล้วก็ผ่านไป
ดูดูดูหน้าตอนนี้ไหม
ผ่านไปสอง
นาที
น่าจะเปลี่ยนแล้ว
อีกสองนาทีน่าจะเปลี่ยน
เดี๋ยวเราจะไปส่งญาติกันแล้วก็กลับ เจอกันข้างบนครับ ตอนนี้เรามาอยู่จุดเริ่มต้นที่น้ำตกภูสอยดาวแล้วครับเตรียมเดินทางกัน
หน้าสภาพก่อนขึ้น
นี่คือก่อนขึ้นข้าวก็ไม่มีจะกินครับตอนนี้
หาร้านข้าวกินไม่ได้
หาร้านข้าวกินก็ไม่ได้
มีแต่กลับไม่มีข้าว
ขอเตือนนะครับถ้ามาวันธรรมดาก็ซื้อกินมาเลยก็ดีเพราะว่าเสบียงเราอยู่กับลูกหาหมดแล้วตอนนี้มีขนมปังสองก้อนน่าจะต้องแย่งกันกินครับเดี๋ยวไปลุยกัน คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินมาได้สักระยะหนึ่งแล้วประมาณห้าร้อยเมตร
จากข้างบน
หกโลครึ่ง หมดผ่านไปห้าร้อยเมตรเอง ตอนนี้ก็แวะไปต่อนิดนึงครับก่อนที่จะเดินทางต่อเลยหกกิโล คาดว่าน่าถึงประมาณสี่โมงเย็นเดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ลุย ตอนนี้เด็กแก๊งเรามาถึงที่เนินส่งญาติแล้วครับ โอ้โหแต่ละคน เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยสิครับ พี่เอ็มครับเป็นไงบ้าง
มากครับ
พี่ตาครับ
ชิวๆมากอ่ะ
ดูกระเป๋าครับ
สบายเลยสุดเล็กสุดแต่มันหนักนะเนี่ยเจ็บเจ็บไหล่
โอ้โหแต่ละคน
สะบักสะบอมไปตามๆกัน
ประมาณกิโลนึงนะที่เราเดินมา
โลหก
โล
แต่บอกคำเดียวครับเราไม่ท้อครับเส้นชัย
พันหก
แต่เราถอย
รออยู่ข้างหน้าครับ
เราถอย
ไม่ท้อแต่เราถอยใช่ไหม
นี่ครับโอ้โหผู้หญิงคนเดียวในทริปนี้
ดูหน้าดูหน้า
อยู่เนินส่งญาติแล้วครับตอนนี้กำลังจะขึ้นต่อเหนื่อยมาก แต่เราไม่ท้อ ลุย
ลุย
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วเจอกันครับ
เจอกันข้างบน
โดนแซงมาหนึ่งที
โอ้ไหนสุด เราก็ผ่าน
เจสัน
เนินส่งญาติมาแล้ว
เจสัน
เป็นไงบ้างคุณนก
เหลืออีกสี่เนิน
คุณเต๋
ชิว
คุณเอ็มครับ
ๆกากมาก
คุณตาเป็นไงบ้าง
กลับตอนนี้ยังทันไหม
โอ้โหอยาก
ดูสภาพญาติตัวเอง
แม่งมาส่งญาติไกลจังวะ ส่งแค่บขสก็พอมั้งเนี่ย
จริง
โคตรไกลเลย
ย่าไม่ขึ้น
หาให้หมด
ผมแนะนำว่ายอมเสียเงินค่าลูกหาบดีกว่าเสียค่าโรงพยาบาลรักษาหลัง ไม่คุ้มเลย
ดีนะไม่เอากระเป๋าไปอันนึง
คือผมแนะนำว่าคนนึงไม่ควรเกินสิบโล
โอ้ยห้าโลพอแล้ว
ห้าโลก็จะตายแล้ว
นี่ฮะเราจะตายอยู่แล้ว
ผมเนี่ยครับผมกับคุณตีนี่สิบสองโล คือ นี่แม่งลูกหาบอีกนิดเดียวก็ลูกหาบแล้วอ่ะ
อันนี้ที่ผ่านที่พ่อหาบ
เออ คือพวกเราเน้นกินกันเยอะครับพอดีเน้นข้างบนชาบูชาบู
ชาบู เรากินหรูครับ
ชาบู
เราจะไปแบบราชา
ชาบูน้ำเมือกวันนี้พี่เอ็มมีชาบูน้ำเมือก
น้ำด
อ๋อน้ำดำติดตามกันต่อเดี๋ยวขอพักสักห้านาทีเดินต่อเลย ตอนนี้ ได้ครึ่งทางยังคุณตี ครึ่งทางกว่าแล้วครับเดี๋ยวไปดูสีหน้าแต่ละคนกันหน่อย นกครับเป็นไงบ้างอีนก
เออไปคนอื่น
คุณเอ็มครับคุณตาครับไหวไหมเป็นไงบ้าง
ไม่รู้เพื่ออะไรแล้ว เดี๋ยวไปกันต่อ
น่าจะเข็ดอีกสักเจ็ดปีอ่ะ ค่อยมาอีกรอบนึงรอมีกระเช้าก่อน
แต่เช้าเลยเหรอ นี่ครับลูกหาบของจริง แม่งเดินเป็นลูกหาบเลย ตอนนี้เราพักกินเอลเซ่ครับโอ้โหเหนื่อยมาก
เปลี่ยนกู
เดินอย่างกับลูกหาบเหนื่อยจริงครับเดี๋ยวลุยกันต่อ
เย่
อีก สองชั่วโมง
นี่ครึ่งทางแล้วนะ
ก็น่าจะถึงแล้วสองชั่วโมงเจอกันข้างบนครับ นี่อยู่ที่เนินป่ากอนะครับ ป่ากอ เหนื่อยใช่ไหม นี่ป้ายป่ากอ นี่ คนแม่งเห็นเนินนี้แล้วแม่งเอาป้ายคุยจริงเลย เหนื่อยจัด เดินมาสักระยะ ก็มาถึง เนินป่ากอที่ความสูงแปดร้อยห้าสิบเมตร มันไม่พักกันเลยครับคุณผู้ชม มันเดินกันต่อ ผมบอกได้เลยว่าขาผมตอนนี้เหมือนโทรศัพท์เข้า ลุยกันต่อเลยครับไป ตอนนี้เรามาอยู่ตรงจุดที่เรียกว่า เนินเสือโคร่ง
ไม่กินก็เจริญอาหารไหม
คือบริเวณนี้นะครับจะมีต้นกำลังเสือโคร่งขึ้นอยู่เต็มเลยครับ
ไหน
ไหน
สักต้นนี่แหละครับ <laughs> คือภาพมันไม่ชัดไง
ตอนนี้เวลา จะบ่ายโมงแล้วครับเราขึ้นมาตอนสิบโมง เร็วมากจริงๆ เนินเสือโคร่ง ที่มาของเนินเสือโคร่งก็คือ พอผ่านเนินนี้ไปนะขึ้นไปนอนนะกลเป็นเสือโคร่งเลย <laughs> โค้งโค้ง ที่มาของชื่อเนินเสือโคร่ง เขาบอกว่าตรงนี้สวย เราจะไปเห็นพร้อมกัน เรามาดูวิวพาโนเมนากัน
พาราโบลา
เออ นั่นแหละ พาโนรามาป่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่
เฮ้ย
ทางขึ้น
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวอยู่ใช่ไหม
เนินอะไรนะเนินมรณะ
เนินมรณะ
เรานั่งพักตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง
กินกับอะไรกินกับไข่เหมือนเดิมใช่ป่ะ
แล้วเดี๋ยวขึ้นครับนี่เนินมรณะครับข้างหน้าเรา โอ้โหเห็นแล้ว แสบดากเลยทีเดียวคุณผู้ชม รับรองว่าขึ้นไปนี่ขาหนีบดำแน่นอนโอ้โหชันไปไหนเนี่ยที่เราขึ้นมาเร็วขนาดนี้เพราะว่าสี่ชั่วโมงเองมาถึงตรง
เขาก็เหลียง
เอ้ยตอนนี้เดินเดินมาตั้งแต่สิบโมงนี่บ่าย
เรามีกระเหลี่ยงนำทางมา
บ่ายโมงสิบหก
ใช่
จ้างก็เรียกมาคนนึงเหรอ
สามชั่วโมงกว่าครับถึงมาที่นี้แล้ว
กระเหลี่ยงมาคนหนึ่งหน้าของเราเลย นั่งทานหน้าอยู่เลย
ที่เรามาเร็วเพราะว่ามีไอ้กะไอ้กะเหลี่ยงนี่แม่งมากดดัน มันจะรีบไปไหนอ่ะเขาไม่มีเหรียญทองให้นะเว้ย เราเริ่มเดินกันแล้ว เพื่อขึ้นสู่ เนินมรณะ หรือภาษาอังกฤษ เนินได้ที่ใครๆก็ ต้องยอมแพ้ พวกเราคนอื่นเขาพักกันครึ่งชั่วโมงเราพักกันสิบนาทีไม่ถึงเพราะพวกเรามีลูกหาบตีเดินกันต่อไปไม่เหนื่อยจริงๆ หลังจากเดินได้สักห้านาที เราก็มีคำยินดีได้เขียนว่า เนินมรณะ มันลอยข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้ เรามาถึงเนินที่เรียกว่าเนินหน้าผาสูงชันห้ามเข้าใกล้ชื่อยาวๆนะชื่อแปลกๆชื่อชื่อ
อืม
เออชื่อ หน้าผาสูงชันห้ามเข้าใกล้เนินนี้
หน้าผาสูงชัน
แปลกๆวิวก็โอเคอยู่แต่ว่าผมลุกไม่ไหว พอแพนมาก็เจอลูกหาบ ลูกหาบมีลูกหาบสามคนขึ้นมาเลย หลังจากเดินมา หกโลกว่า ก็มาถึง เก้าโล อ้าว ไอ้นั่นหลอกเรา โอ้ หกโลแมวอ่ะ ตอนนี้ ทีมงานเรากำลังกางเต็นท์กันนะครับ ขมักเขม้นมาก อ่านมื้อเย็นของเราวันนี้เป็นชาบูน้ำดำสูตรพี่เอ็มกับบาร์บีคิวครับโอ้โหหมูยอนิดนึง
ปลาอยู่นี่มั้ย
หมูยอไข่เจียว